สวัสดีค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ วันนี้จะมา พาดูล้อมือสองนะคะล้อมือสองคุณภาพดีนะคะเนี่ยค่ะล้อมือสองคุณภาพดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ราคาหลักพันนะคะ ราคาหลักพันนะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งเป็นแม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ TE 37หยอดแดงค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะมาพร้อมกับยาง 255 50 18 นะคะ ยาง 255 50 18 ค่ะ ชุดนี้ยางปี 19 นะคะ ยางปี 19 นะคะ ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะล้อกิบกิบเลยนะคะ ชุดนี้เนี่ยค่ะ ยางดอกหนาๆเลย เนี่ยค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทนะคะ แม็กมือสองแม็กซิ่งมือสองราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทนะคะ มาชมกันได้เลยนะคะ ที่ร้านพูนลูนยางแตกค่ะ มาชุดที่ 2 นะคะ ชุดที่ 2 เป็น TE 37นะคะ แม็ก TE 37 E band ค่ะ แม็ก TE 37 E band E band สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ สเปคไม่ล้นเลยนะคะ ชุดนี้สเปค 8.54 วงนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างแม็ก 8.54 วงนะคะ ใครใส่แล้วเอ๊ะล้อล้น ล้อล้น หาได้เลยนะคะเนี่ยชุดนี้ 8.5 นะคะ ได้ไปใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ มาพร้อมกับยาง 255 50 18 นะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ยางปี 20 ค่ะ ชุดนี้ยางปี 20 นะคะ e band นะคะเนี่ยค่ะล้อกิบกิบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกยางนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยางปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 11,500 บาทนะคะ 11,500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ มาดูชุดที่ 3 นะคะ ชุดที่ 3 เป็น Mac RE 30 นะคะ Mac RE 30 กว้าง 9.5 10.5 กว้าง 9.5 10.5 นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ 265 60 18 ชุดนี้ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ยางปี 20 นะคะ ยางปี 20 เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ยางปี 20 เลย เนี่ยค่ะ ปี 20 ดูดอกยางนะคะนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะล้อกิ๊บกิ๊บค่ะ ล้อกิ๊บกิ๊บนะคะชุดนี้ ยางปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 19,000 บาทค่ะ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทชุดที่ 3 นะคะ มาดูชุดที่ 4 นะคะ ชุดที่ 4 เป็นแม็ก TE 37สีบอลนะคะ TE 37สีบอลนะคะ มาพร้อมกับยางตัวหนังสือสีขาวค่ะ ยางตัวหนังสือสีขาวนะคะแม็ก Make in Thailand ค่ะ ใส่6รู139 ใส่กระบะได้หมดทุกตัวนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ใส่ได้ทุกตัวเลยนะคะ มาพร้อมกับยางปี 18 ค่ะ ยางปี 18 นะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ตัวหนังสือสีขาวค่ะ ชุดนี้เนี่ยค่ะ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ แม็กกิฟกิฟค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 9,900 บาทค่ะ 9,900 บาทนะคะ ชุดที่ 4 ค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ 9,900 บาทนะคะ มาดูชุดที่ 5 ค่ะ มาดูชุดที่ 5 เป็นแม็กเวลนะคะ แม็กเวลงาน Oasis ออฟลึกๆค่ะ เนี่ยค่ะ มี หนอนหน่อยๆนะคะ มีหนอนหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ นิดๆนะคะ นิดๆค่ะ นิดๆชุดนี้มาพร้อมกับยางวูฟเวอรินนะคะ ยางวูฟเวอรินนะคะ วูฟเวอริน255 55 18นะคะ ปี 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาทค่ะ เวลนะคะ ราคาเพียง 10,900 บาทนะคะ ดูดอกยางนะคะ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดอกยางโอเคนะคะยิงดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาท ชุดที่ 5 นะคะ ชุดที่ 5 10,900 บาทค่ะ ต่อไปมาดูราคาถูกๆกันบ้างนะคะ ราคาถูกๆนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็ก TE 37มาพร้อมกับยางฟอร์เคน ยางฟอร์เคนปี 18 ค่ะ ยางฟอร์เคนปี 18 นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ ยาง 265 60 18 265 60 18 ใส่กระบะตัวสูงได้ทุกรุ่นนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ ชุดนี้เนี่ยค่ะ ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ มีหลายชุดให้เลือกนะคะ ราคาหลักพันเลยนะคะ แต่ละชุดราคาหลักพันเลยมาดูที่ร้านได้นะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ มาดูชุดที่ 6 นะคะ ชุดที่ 7 ค่ะ ชุดนี้ชุดที่ 7 ราคาเพียง 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาท TE 37 Pro Max 4 ปีเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ 6,900 เนี่ย มีกินนิดๆค่ะ ราคา 6,900 นะคะ เนี่ย ชุดนี้นะคะ 6,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะ ยาง 265 60 18 ปี 17 ค่ะ 265 60 18 ปี 11 ปี 17 ค่ะ ใครถามนะคะ เอ๊ะ ราคานี้ 6,900 ล้อซ่อมหรือเปล่า ล้อดุ้งหรือเปล่า ล้อแตกหรือเปล่า ร้านการันตีเลยนะคะ ว่าล้อไม่มีซ่อม ไม่มีดุ้ง ไม่มีแตกแน่นอน ถึงจะขายราคานี้แต่ก็ล้อมาตรฐานค่ะ ค่ะต่อไปมาดูเลยนะคะ TE 37หยอดแดงนะคะ TE 37หยอดแดงมาพร้อมกับยาง255 50 18นะคะ255 50 18ปี18ค่ะชุดนี้ยางปี18นะคะเนี่ยค่ะสภาพดอกยาง ดอกยางพอใช้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสภาพดอกยางนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยางปี18นะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะใส่รถกระบะใครจะทำสายแคะนะคะแคะนะคะยาง255 50 18รถกระบะตัวเตี้ยใส่ได้นะคะตัวสูงโหลดเตี้ยก็ใส่ได้ค่ะชุดนี้6รูนะคะใส่รถ6รูนะคะชุดนี้ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ ชุดที่8นะคะชุดที่8นะคะชุดที่8 8,900 บาทค่ะ ใครจะหาสีบอลนะคะสีบอลก็มีนะคะชุดนี้ใส่รถตัวเตี้ยนะคะยาง235 265 235 265นะคะ ชุดนี้ใส่ยางตัวเตี้ยดอกยางประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะดอกยางนะคะเนี่ยค่ะ นี่ ลายไม่เหมือนเส้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะล้อไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะคะราคานี้ค่ะ 7,900 บาทใส่รถกระบะตัวเตี้ย6รู139นะคะชุดนี้ ค่ะมาดูชุดต่อไปเลยค่ะ ชุดนี้ สเปค 8.54 วงใครหาอยู่ ใครหาอยู่ รถตู้ รถเก๋งรถกระบะใส่ได้หมดเลยนะคะใครหารถตู้หาล้อใส่ยากมากเลยนะคะชุดนี้ก็ได้นะคะ 8.54 วงนะคะ เนี่ยค่ะมาพร้อมกับยาง255 45 18ปี18นะคะ เนี่ยค่ะดอกหนาๆค่ะชุดนี้ดอกหนาๆเลยล้อสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง 9,500 บาท 9,500 บาทนะคะสเปค 8.54 วงล้อ CE 28สีดำนะคะ สีเดิมนะคะเนี่ยได้หยอดขาวด้วยสีเดิมเลยไม่มีทำสีนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง 9,500 บาทค่ะ ใครจะหาล้อแนวไหนแบบไหนมีทุกแบบทุกสไตล์เลยนะคะ มาเลือกดูได้เลยค่ะอยู่ที่ร้านพูนลูนยางแตกค่ะร้านพูนลูนยางแตกนะคะ โทร 0623652416 ค่ะ 0623652416 ค่ะเดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะเบอร์ที่ใต้คลิปแล้วก็ใครจะ add ไลน์มาสอบถามได้ค่ะอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ พูนลูนยางแตกอยู่ลำลูกกาคลอง3นะคะลำลูกกาคลอง3ปทุมธานีนะคะ ค่ะ ร้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าต่อๆไปให้ดูนะคะเพราะว่ามีของเข้าเรื่อยๆค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ